หวัง ถ้าได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand แอนจะมีวิธีส่งพลังทางความคิดต่อผู้คนในโลก ให้กลับมาสู้ต่ออีกครั้งอย่างไร As our world is now facing critical issues such as wars, pandemic, economic recession, and many people around the world feel hopeless. If you were crowned Miss Universe Thailand twenty twenty-two, how would you empower them?
แอนนาอยากจะบอกว่าไม่ใช่คุณคนเดียวค่ะที่เคยท้อแท้ แอนนาก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่แอนนาอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ค่ะ ว่าเราสามารถเรียนรู้ที่จะปรับตัว เราล้มได้ เราก็ลุกขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์อะไร จงเชื่อมั่นในตัวเอง แอนนาทำได้ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ
ขอบคุณ เอ็ม ยู ที สิบเก้า น้องแอนนานาครับ ท่านต่อไปครับ เอ็ม ยู ที สิบหก นิโคลีนครับ
แอนนา
ผีกะติดตมค่ะ
แอนนาไปแล้วหนึ่ง แอนนาไปแล้วหนึ่ง
นิโคลีนฟังให้ดีครับ ในภาวะปัจจุบันที่โลกของเราเนี่ยต้องเผชิญปัญหาใหญ่ๆทั้งจากผลกระทบทั้งสงคราม
คำถามเข้าปากมาก
โรคระบาด ภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลก ผู้คนตกอยู่ในภาวะท้อแท้สิ้นหวัง ถ้าคุณได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand คุณจะมีวิธีส่งพลังทางความคิดต่อผู้คนในโลก ให้กลับมาสู้ต่ออีกครั้งอย่างไร As our world is now facing critical issues such as wars, pandemics, economic recession, and many people around the world feel hopeless. If you were crowned Miss Universe Thailand twenty twenty-two, how would you empower them?
In my opinion, I would empower them by inspiring them. Not only can we inspire others by our words, but we can inspire by our actions. We can prove to people that we must be kind, we must move forward, and we must unite and learn that we can always be together and move on together. This is what's gonna make our world, our universe unite. Don't forget, be together and stay together and unite everyone.
ก็บอกว่าอนนท์ตอบดีกว่า
และสุดท้ายครับ เอ็ม ยู ที สิบแปด น้องอายกัญญาลักษณ์เชิญครับ
จริง
ได้ไหมแม่ดีไหม ไม่ค่อยดีหรอ
อนสตอบดีกว่า
อายครับ
แต่ก็ได้อยู่
ในภาวะปัจจุบันที่โลกของเราเนี่ยต้องเผชิญปัญหาใหญ่ๆ ทั้งจากผลกระทบทางสงคราม โรคระบาด ภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลก
พอกดปุ๊บ
ผู้คนตกอยู่ในภาวะท้อแท้สิ้นหวัง
ผีกาอมแอนนาไออมไอกัน
ถ้าคุณได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand คุณจะมีวิธีส่งพลังทางความคิดต่อผู้คนในโลก ให้กลับมาสู้ต่ออีกครั้งอย่างไร As our world is now facing critical issues such as wars, pandemics, economic recession, and many people around the world feel hopeless. If you were crowned Miss Universe Thailand twenty twenty-two, how would you empower them?
อายอยากจะให้มนุษย์เข้าใจนี่คือสัจธรรมของมนุษย์ที่ต้องเจอค่ะ เราหลีกหนีไม่ได้ เราต้องเจอกับปัญหาแล้วเราก็ต้องผ่านไปให้ได้ เหมือนกับอายในชีวิตที่ตอนเด็กอายก็ผ่านอะไรมาเยอะ ถ้าอายผ่านมาได้ ทุกคนบนโลกนี้ก็ต้องผ่านได้เหมือนกับอายค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามสาวงามตอบคำถามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับสามสาวงามของเราบนเวทีครับ คุณผู้ชมครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วในการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งสร้าง